ปาลาแก้มค่อยปาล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 า แม่ค่อยใส่ไป นะ คอยขี้ข้านคักเน ให้เอาห่อหมกหัวไปฝากป้าไว้ แน่ โอ้ยนออีเม ก็ยังว่าค่อยขี้ขาน สวัสดีครับ มือนี้เฮียนคอยเพื่อนไปประสานนิดหอยลองส่งหาหอยหาเห็ดและปลาเพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้หวกมาเกียรตินาแมงดาและกบหนอ มือนี้เฮียนคอยประมาณ6 โมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแรงออมหินหินกินตำดังมีตำบักหงโมกหวกและกุ้งอ่างถอนหายใจดังๆกับอังอังแม่ก็ใส่ชอบอยากสีห้องอยากสีให้เพิ่นบอกไว้หีบเอาไปเอาห่อหมกว่าปากป้าสะก่อนเบิ่งไปหอดเงินป้าเอิ้นหาป้ามาจากก่อนป้าเราบ่อยู่ป้า ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยไปหน้าหัวกากับรถเสียกยางหัวแหกลงแขงหัวรถกะเลยห่างเมื่อแห้งฮอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกะตกคำหาดหัวไหลมาอ่อนหำฝนตกคำเฮาเปียกหอนมกหัว ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยเฮ้ยไปหน้าหัวกากับรถเสียกยางหัวแหกลงแขงหัวรถกะเลยห่างเมื่อแห้งฮอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกะตกคำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกคำเฮาเปียกหอดมกหัว ยโสธรอยู่ไหนนะ จังสีแล้วคนอยากนอนกับมาหาให้เอิ้นคนอยาก นอนแสบๆอยู่เพิ่นมา FC ทั้งยโสธรปลุกขึ้นมาร้องเพลง ก็เลยต้องมาร้องมือนี้ แดนเซอร์ขอเสียงหน่อยเด้อ เฮ้ยยะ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 เฮ้ยย ยะเฮีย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  ระยะทาง มันละไกลห่างสวสีฮอดเฮียนเฮา หวนหวยลาย ผู้อยู่ดอกว่าเป็นเมียใส่เอาใส่เอา คำสิหา รถเฮากะห่างจูงมาหากะเฮา หูกะอื้อหิวกะหิวเขา โอ้ย อ่ะอ่ะ อ่ะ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  หอมกหวักเอาไปปากป้าป้าไปหน้าเลยให้เป็นอาหัวถ้ากับรถเสียกยางหัวแหกล่องแหกหัวรถกะเลยห่างมืดแหกขึ้นฮึมฮึมฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกะตกคำหาดหัวไหลมาหอดคำฝนตกคำเฮาเปียกหอดหมกหัว หอมกหวักเอาไปปากป้าป้าไปหน้าเลยให้เป็นอาหัวถ้ากับรถเสียกยางหัวแหกร่องแหกหัวรถกะเลยห่างมืดแหกห้องขึ้นฮึมฮึมฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกะตกคำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกคำเฮาเปียกหอดหมกหัวคำหอนน้ำหอมหมกหัวไผโยกแข่งหัวน้ำของนาดูไฟป่าเล่าบ่หัวเฮาหอมหมกหัวเอาไปปากป่าไฟป่าเล่าหูบ่หูว่าเฮาหอมหมกหัวเอาไปปากป่า จักป่าเราหูบ่หูหูแต่ว่ามือนี่มา หาผู้ใดล่ะ หาสาวยโสธร อดีตลูกเขยยโสธรสวัสดีครับ มาเป็นลูกเขยอีกเทื่อเดี๋ยวบันนี้ คิดฮอดคิดถึงกันอยู่บ่ มาอยู่มาหากินยโสธรตั้ง4-5 ปีพอได้แม่ มาเสื่องจนเราได้ลูกสองคนอยู่ได้ยโสก็ได้ โลตายโสกับเที่ยวจนมุนพอเนี่ย เพิ่นมีเส้นทันไปยโสจะมีเส้นทันไป ยังบ้านมีแต่ โอ้ แม่หนาวบ่ หนาวก็ใส่เสื้อ กอดอะไรก็กอดได้แต่อย่ากอดคนหลายใจนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ จับมือจักบาทดิจักบาท100 บาทหรือ2 บาท บ่หูเหรอจักบาทเจ้าเดจักบาทสนา ดิจับมือจักบาทกับบ่รู้เหรอให้จักบาทก็เอาแล้วแม่เอ๋ย ขอบพระคุณนะคะวันนี้ดีใจมากมือนี้ดีใจร้ายครับพี่น้องได้มาเยือน แม่ฮักหลายครับผมได้มาเยือนพี่น้องทางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร มาเรียนยโสธรบางซีสาหามือก่อนนี่แหละอยู่เรื่องนกท่ามีคนไปเบิงบ่มีคนไปแอบเบิงบ่มีอยู่เป็นบ่ มีโอกาสก็อยากเอาวงไงมาลงให้พี่น้องเบิงอยู่เรียนสอดแจ้งตั้งปังไปกระบ้ากันไปเนาะพี่น้องเนาะด้านหลังขอเสียงหน่อยครับ ด้านหลังด้านหลัง ฟังภาษามันถึงบอกที่ด้านหลังด้านหลัง เฮ้ย ขอบคุณนะครับดีใจหลายครับพี่น้องมือนี้เดินทางมาจากจังหวัด นครราชสีมาเมื่อคืนนี้พี่น้องเลิกตี 3ตี 4มือนี้มาในรูปแบบ2 ชั่วโมงพี่น้องกันไม่กำลังใจคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมาจากชั่วโมงจากย่ามกับใส่เต็มคือเก่าพี่น้องแดนเซอร์เต็มห้านอาญะแดนเซอร์มาบอสค้าครึ่งหนึ่งได้ไหมคะสูสิมาขืนเครื่องหนึ่งจังไหนขันมือนี่กูแพ้คนกูเป็นไข่รถตัวสันดอก มันอูจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะดอกเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้มือนี้เขาจัดหนักจัดเตรียมแถมให้พี่น้องชาวยโสธรเฮานะครับผม ขอบพระคุณนะครับ อยู่ออสเตรเลียดีแม่ขอบพระคุณมากโอ้สมแม่ได้ไปเมืองนอกเมืองหน้านะแม่เนาะก็ได้เนาะ สมเพิ่นไปออสเตรเลียอยู่ดอก สมอยู่นี่เอาจะใบนะแม่ออสเตรเลีย อีกใบนึงนี่ไปฮอดผู้เดดาวผู้โตผู้นี้ ขอบคุณนะครับให้จักบาทกระดีเจละแม่เอ๋ยมือหนีเนาะมาหาเงินไปหาเฮ็ด อีหยังก่อ อันไหนก่อ หอมแก้ม หอมแก้มเสียจักบาท เมื่อกี้ไปไหน1,000เด้ เอาขึ้นหนาวจะบันนี่ ครับผม หอมแก้มตี แฟนเขาจะบ่มาตี พอเล่นบ้านมีแฟนติบข้าว เมื่อคืนเนี่ยจังฝันแหม พี่น้องเอาจุบกันจังฝันเอา เจ้าไปกินตะบะฮงมาตี ที่ จะมาแต่ละมือข่อยพออีหยังนะหมู่บ้านนี่ไปเรียนอยู่โคราชหลังไปที่เขาเลี้ยงงัวพี่น้องโอ้ยทั้งขี่งัวทั้งอย่างเนี่ยมาดึงตึงตังใส่กัน มือนี่ก็กินตะบะฮงมาข่อยตะบัดนี้ <laughs> เมื่อนั้นต่ำข้างโคกแซบแซบอยู่หมดข่อยไปกินแม่ มาเอาไม่ยังสูคิดก่อนเด้อเสเด้อคิดก่อนจะฝ่าว่า อยู่ไซก็ดีเบิ่ละพี่น้องป้องไป แม่ แม่หอมแก้มอีกแล้วนะ กินยังมาซุปหน่อไม้ อันนี้ก็ตะบะฮุงเราซุปหน่อไม้ บ่สงสารร่องพื้นน้องให้ก็ได้เนาะ มาเด้อหนึ่งสองสาม ร่องพื้นออกปะนี่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆครับนะเมื่อคืนฝันพี่น้อง ฝันอะไรยังฝันมาผู้เฒ่าผู้หนึ่งอุ้มเด็กน้อยผู้ยิ่งเขามาหาข่อยวันนี้เม ลูกเจ้าซื้อบีดได้พนาเพิ่นมาเอ้า ข่อยก็นึกว่าเขาเป็นบ้าครับบอกเขาคือฝันไปทั่วไปทีบแท้สันดอก แต่ว่าก็เคยบอกว่าอยู่ดอกว่าลูกคนที่สามพ่อเอาแล้วพ่อแล้วเลี้ยงสองคนให้มันใหญ่กับพ่อแล้ว ตอนนี้คิดไม่ก็ดอกสนดอก โอ้เพิ่นแจกบ่โอ้เพิ่นมีอย่างมาแจกนี่เฮ้อ เทศกาลดนตรีสำราญแลนด์ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ศิลปินมีใครบ้างมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไหมไทย เวียงนฤมลแอนอรดี โอ้หลายหลายคนพี่น้องศิลปินดาราเปลี่ยนลอยๆคนพันพันคนจากทั่วฟ้าเมืองไทย เพิ่นจัดงานวันที่เท่าไหร่นี่26 27 ธันวาคมนี้มือนี่มาแจกพี่น้องหนาเวที5 ใบเด้อ มูลค่า799 บาท นอกงานไปเสี่ยวเอง เอาจังสี่ขอถามก่อน ลูกคนแรกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซื้อมาหยัง คือตอบเป็น ข่อยซื้อหยัง เอาทันละ แฟนปัจจุบันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชื่ออะไร ในอนาคตถ้าผมมีลูกอยากให้ลูกผมชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ คนที่คุณเกลียดที่สุดในชีวิตคุณชื่ออะไร ชีวิตเจ้าของมันชีวิตผู้อื่นก็ถึงเรื่องเจ้าของ โอ้ยหนอ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีแม่ชื่ออะไร ไม่ใช่นก เฝ้าแจกเฝ้าเลี้ยว หาใบพี่น้องฝากงานน้ำเนี่ยพี่น้องงานสำราญแลนด์นะครับพี่น้องศิลปินยกทัพทั่วฟ้าเมืองไทยครับพี่น้องแต่มือนี้ก็ต้องขอบคุณเด้องานจุดไฟตูมกาที่นำคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกมาสร้างความสนุกความม่วนครับพี่น้องศิลปินยังอีกมากมายคำขึ้นนี่พระเอกน้อยพระเอกใหญ่ประจำทีมงานก็ยังมีเอ้า
น้องยูริรายงานตัวครับผม ปาดมื้อนี้อบอุ่นบักคักนะครับผมหนาวบ่หนาวบ่แม่ หนาวกะกอดบักลาได้เด้อ เพิ่นแล้ว อันเพิ่นได้เว้าแต่ละคำนี่เพิ่นเว้าใหญ่ขึ้นโลดเด้อีแม่เด้ ช่วงนี้อาจารย์ตุนเพิ่นแห่งอันอาจารย์ตุนเพิ่นแห่งอันท่วงผมว่าอัน โอ้มันนั่นมาจอบหาผู้สาวน้ำหนาหานว่าโอ้บ่หาได้จังไดเบิ่งแต่ละคนนี่หน้าตาเป็นตะกอดตะหอมตะหานาย โอ้ยมื้อนี้หนาวหนาวแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาอันฮอดจังหวัดยโสธรหนาวบักคักหนาวบ่หนาวกระเบื้องเอาโลดนอนซ่าเขียวข่อยจนฮดเอเล่เบิดแล้วนี่ตอนนี้ <laughs> ตื่นเด้อลูกหลาตื่นเด้ออย่าตื่นคนเด้อตื่นแค่อากาศกับพ่อ เห็นผู้สาวนี่อันยับยับไปหดตูโยเด็ดสั้นเธอเลอะขึ้นใส่มันหลอดแล้ว <laughs> เบ้านัวหัวมอนครับผมมื้อนี้มีเวลาหน่อยนะครับผมวันนี้มีเวลา2 ชั่วโมงเต็มๆกับทักทายพ่อแม่พี่น้องนะครับเอามาที่นี่หนึ่งก่อล่องก่อล่ำฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องนะเวทีแล้วกันฟังลองฟังลำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ใจเย็นๆเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวบักหลาสิบ่ได้ล่ำให้อีแม่ฟังเด้ สายตาขึ้นมองฟ้า เห็นแต่ลมตีฟ้า ทางอุดรก้อนเมฆแลน นกแจนแวนแกดแกดห้องห่วงเขากะแก่เหลือง คิดอดีตเสืบเนือง เรื่องผ่านมันผ่านจิต หัวใจเอ้ย บ่อยากเก็บมาคิดแต่ว่าลืมบ่มีใด จากกันไปงานดองแล้ว ยังมีแววให้ได้ข่าว ว่าผัวไปมักสาว ป่าน้องเป็นแม่ห่างวางน้องให้นั่งเงา หูบ่นอ ชายหนึ่งคิดหอดเจ้า นั่งเจ้าคอยหา ฝากน้ำตากับสายฝน นั่งทุรน ทุรายเอา โอ้ ฟังล่ำแล้วลุกขึ้นมาโยย้อนฟอนใส่กัน ขอบคุณงา ไป มือมองฟ้าเห็นฝนมาเม็ดปล่อยปล่อยเห็นเมฆลอยเหมือนเก่าคำจะลำลาพระอาทิตย์ทรงกฎบนนภาบนท้องฟ้ารุ่งเกียรติน้ำงามเป็นวง กามันก็ต้องเป็นกาบอกเจ้าแล้วเดลาเจ้าอย่าไปไฟมง เจ้าคงนอนเสียใจ ปัดที่ร้องไห้ที่รักเจ้าไม่มั่นคง เบื่อแล้วตบตีทำไม ทำให้พอใจน่าจะคืนจะส่ง อีกาส่งมันขึ้นป่าดงไม่น่าจะลงไม้มือตบตี เพื่อนมาปีพอไฟไม่ห่มความหวังพังเลิกลมไอ้ฟังแล้วบ่สบายใจโหดไล่นาพระใจมันสงสารได้ทวนหัวพี่คิดถึงก็มีเว้น เด่นเขาทิมเขาสั่งน้องกะยาอายหักเจ้าทอฟ้าแต่เป็นหักพี่ก็เอาคอยท่าเจ้าอยู่เถียงเก่าปลายหน้ายังคอยกะเคลื่อนหานับวันผ่านมือ ยกมือ10 นิ้ววอนวานจุดธูปอธิษฐานให้คนรักคุ้มภัย ป่านนี้สุดที่รักเมื่ออกหักเจ้าคงนอนร้องไห้ นอนทรงสู้พร้อมตอบใจ ดอนไผ่เทียงน้อยคอยนางหน้าหนาวจะเข้ามาเยือนเสียงฟ้าร้องเตือนว่าฝนจะสางคิดพลางน้ำตาไหลพลางเหมือนฟ้าชังคำควรอำลา เหลียวเห็นฟ้าและย่อยลงลมนมหน้าได้นั่งกุมอยู่เถียงหน่อยนั่งคอยฝนหยาดย่อยเอิ้นสั่งวังป่าบัดยามหนาวหนาวมา เบื้องไผ่ สิเพื่อเจ้า ลุกขึ้นมาป้อนแก้หนาวเด้อเอื้อยเด้อ เดี๋ยวไทยขึ้นมาก่อนด้วยครับผมเดี๋ยวช่วงต่อไปสิไทยให้ครับ ลุกขึ้นมาป้อนงามๆเด้อหนึ่งผลงานก็ลองก็ล่ำของอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำอะไรกันครับ เอามาป้อนงามแทนน้องพอเอ้ย โอ้ยนอนไอเสียงคนห้องเขาเศร้ากันมวนเสียงคนห้องเขาเศร้ากันมวนก็บอนเกิดในงานเจ้าจังดองเห็นแต่น้องเขากูยังกันตาสัมพันธ์ครั้งรักพี่ลงถึงนี้สุขีมันในสัมพันธ์มันแก่ในสายนั้นทรงอยู่โซเจ้าบังมีส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานางบาดหัวใจเอาหนอในตัวเราเพียงเขาบอกคำขวัญน้องสั่งก็อยากฟังปามาไงงานหามุนมีแต่ว่าพี่มาคิดสีต้นเหตุสติเป็นต้องจังให้คล้องใจไว้เลยมาให้มาเหลือใจของเกินเสียงสะอื้นจากไอ้ไหวพรในสมไปขอแต่ได้ฝากส่งถึงนางพอเป็นนางมาเท่าจุกมีชายลงมาสุขเถิดนวลรางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เถิดเอ่ยนี่เสียงสะอื้นจากผู้เป็นฟังนะสามเคยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำพัน สุดจาบันละเมนเขานั่งผูกคอต่อแขนโอ้หนอแฟนคงสุขแสนดุดดื่มรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนคำใจโยเสียงเขา ว่ามาเยอะวันเอ้ย มาเด้อก่อนเอ้ยป้าในความร่วมมือพร้อมนะครับผมขอบคุณครับเอามาที่นี่พ่อหมออยู่หน่อยสิผ้ากาวกันแล้วกันครับผมนบมือตั้งเข้าขึ้นแล้วอีพออีแมน ขวัญสู่เจ้าละให้เต้าคืนเมื่อมาสุขีกายาละว่ามาเยื่อจากวันเอ่ยบ่ายสีแก้วละแววละหยดละยิ่งฟ้าสุขีกายาละว่ามาเยื่อจากวันเอ่ยมาเยื่อขวัญเอ่ยมาเยื่อขวัญเอ่ยมาเยื่อขวัญเอ่ย มาเยื่อขวัญเอ่ยไป เสียงเขาว่ามาเยอะควันเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่าหยดน้ำสังที่เขาลังให้กันดาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง จงเป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขีเถิดนา ทั้งตัวไอ้มันขอไตตับเติมทั้งตัวไอ้มันขอไตตับเติมเรื่องแต่น้ำห้องไอหัวใจเด่นสะสายจบที่ไรก็มีแต่ผิดของในมันทางไปหาหากคงบ่มีใดถึงจังไหนกาสิทนอดกันบ่ขอหันไปห่วงจนว่าเก็บเสียสมควรน้องผู้เดียว รักผู้เปี้ยวแห้งเหี่ยวอับเฉาเขาผู้มาทีหลังให้หยังใจรักงูเอาเนื้อสู่พี่ก็เอาเป็นนักพานเอาเนื้อสู่พี่ก็เอาเป็นนักพานในสำรักแต่น้องพี่ขององสองก้อนเสียงอ่อนๆจากพี่คนเจ็บปากตะเกียงก็สวยอวยเสกมาตอนสุขดีนะบางอ่อนผู้ร่วมหมอนที่เธอวางขอให้รักของน้องจงจีรังเสียงจากผู้ผิดหวังสะอื้นสั่นจงฟังทีเจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีว่าผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้บนไม่มีละกอนี่จากไกลใจดวงนั้นมาเป็นคอยน้องพานดวงนั้นมาเป็นคอยน้องพานรักว่ามันเพื่อนเจ้าหากความมาซ้ำเต้าขึ้นมาสะเอื้อนมันมาสมดวงใจบอกไม่ไปขอรับไปโทก็มาเฮาแพงเพื่อนบ่แลโอ้ยทางไกล ขอบคุณครับ ท้ายเกินมาก่อนเด้อแม่เด้อเดี๋ยวช่วงหน้าสิเพื่อนท้ายให้ดอกเด้อครับผม เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวท้ายให้เด้อครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีด้วยนะครับผม มีแต่พูดตาหักตาหักเนาะขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม